อ้าวเราสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมในรายการ Cat Am นะครับวันนี้เราอยู่กับเกมน่ารักน่ารักใสๆนะครับ Easter Egg Hunter นะครับชื่อเป็นโคตรน่ากลัวคำสุดท้ายนะ Easter Egg ก็พอแล้ว ก็ develop โดย J M I B N B D S D ให้อะไรก็ช่างแม่งนะครับเกมน่ารักครับเกมนี้ครับลองเข้าไปดูกันดีกว่านะนี่ โอ้ สวยงามครับสีสดใสครับนี่ เห็นไหม โอ้โหสีสดใสมากตอนนี้อะไรก้อนขี้ครับ โอ้ โอ้มีไข่ทั้งหมดประมาณห้าสิบฟองนะวิ่งวิ่งได้วิ่งได้ กระโดดดึงดึงโอ้โหแม่งเร็วไปเลยแวบ พืชพืช เป็นไงเกมแม่งสดใสดีเกมแม่งไม่มีอะไรเลยนะ ดูก็รู้ว่ามันต้องใช้สร้างมาจากเอ่อ อะไรวะ ไอ เอ Unity เออแต่ที่มันไม่ได้ใกล้ Unity ก็เพราะว่าไอ้นี่มันอาจจะซื้อแล้วนะครับ ซึ่งถ้ามันซื้อมาเรามาทำแค่นี้ก็ ไข่อยู่ไหน ไข่โอ้ขี้เรืองแสง ขี้เรืองแสงมันเป็นแสงอะไรวะเฮ้ย ไข่ ไข่อยู่นี่ ไข่อยู่ไหน ไข่อยู่นี่ ไข่อยู่ไหน ไข่อยู่นี่ มัน เมืองร้างชัดๆน่ากลัวนะเนี่ย เฮ้ยเจอไข่แล้วโอ้สองฟอง ฟองที่สิบหก ฟองที่สิบเจ็ดเงียบ ถึงถึง ไข่อยู่ไหนไอ้ไข่อยู่นี่ ไข่อยู่ไหน ไอ้ไข่อยู่นี่ครับไข่อยู่ไหน ไข่อยู่ไหนไข่อยู่ที่กูเนี่ยแหละ นั่นแหละนะ ไข่อยู่นู่นเอไข่อยู่นู่น ยี่สิบแล้ว ยี่สิบฟองแล้วห้ามมีอะไรนะเฮ้ย มีนี่ร้องไห้อ่ะ มีนี่จิตตกเลยอ่ะจริง ไข่อยู่ไหนเอ้ยไข่อยู่นี่เงียบ ไข่อยู่ไหน เอ้ยไข่อยู่นั่นเว้ย ไอ้แล้วก้อนหินมันเยอะจังเลยก้อนหินนี่ ก๊อปมาหมดเลยเดี๋ยวดูดิก๊อปวางก๊อปวางเออก้อนหินนี่แบบเดียวกันเลยเนี่ยโอ้โห ใช้แบบเดียวกันใช่ไหม ไข่อยู่ไหน ไข่จะถูกซ่อนไว้ในป่าหรือไม่ ผมว่าไม่หรอก ไข่ไม่ถูกซ่อนในป่าหรอกมั้ง วิ่งไปทางโน้นมั่ง เรื่อยๆนี่เริ่มหายากแล้วเนี่ยอีกสามฟองเอ้ยอยู่นี่หนึ่งฟอง อยู่นี่อีกหนึ่งฟอง โอ้ สองฟองหนึ่ง สองโอ้ว้าวโอ้ว้าว ไข่อยู่ไหน ไหนอยู่นู่นฟองหนึ่งโอ้โหกลัวมองไม่เห็นว่าไง เห็นไหมครับบอกแล้วมันเป็นเกมน่ารักใสๆครับผม ฟุ้งมิงฟุ้งฟริงนะครับโอ้โหยากไหม ไม่มีอะไรเลยเกมนี้นะเกมมาหาไข่นะ มามาหาไข่มาหาไข่แต่เป็นไข่ใหญ่มากเลยนะมาหาไข่ อืมจะเล่น เออ ไข่อยู่ไหน ไข่อยู่ไหน อยู่นู่นไหม ไข่ ไข่อยู่ไหน ขึ้นชื่อว่ามาหาไข่แล้วนะ อยู่ที่ไหน ขึ้นได้ไหมเนี่ยอยากขึ้นอ่ะ อยากขึ้นอ่ะ ไข่อยู่ไหน ไข่จ๋า ไข่ ไข่อยู่ไหน ไข่อยู่ไหนไข่ เอาไข่กูคืนมาเอาไข่กูคืนมา โอ้โหไปเรื่อยๆแล้วไข่หายากเว้ย แปดลูกสุดท้าย เฮ้ยแปดฟองนี่ไข่ เฮ้ย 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 ไข่ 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 เจริญเถอะไข่หาไข่ไม่เจอ ไข่อยู่ไหนเฮ้ย ไข่ เฮ้ยเจอแล้วไข่โอ้ โอ้สองใบโอ้พระเจ้า โอ้ความฝัน ไข่ไข่ ไข่ เจอไข่ไหม ไอ้ วู้ อีกสองใบ อีกสองใบ ไหนอีกสองฟองดิสองใบบ้านแปะดิ สองฟอง สองฟอง อยู่ไหน มีใบให้ไหมเนี่ยเอ้ยอีกสองฟองเองให้หน่อยไม่ได้หรอ เอ้ยอยู่ไหนเนี่ยอีกสองฟองเอง อีกสองฟองเองอะ มันได้ยินเสียงอยู่แถวๆเนี้ย อยู่ทางด้านขวา เสียงหายไปแล้วอะ ไหนวะ ไหนเฮ้ย ไข่ มันมันจะมี สองฟองไหมเนี่ยฮะ มันนี่อีกสองฟองไหม ฮัลโหลไข่ ฮัลโหลไข่ ฮัลโหลไข่ฮัลโหลไข่ฮัลโหลไข่ ฮัลโหลไข่ ฮัลโหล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  เฮ้ยได้ยินเสียงไข่แถวนี้เฮ้ย อยู่ไหน เฮ้ย เจอแล้วหนึ่งฟองอู้ เงียบ อีกหนึ่งฟองอยู่ไหนโอ้ดีดีดี ที่มาหนึ่งฟองโอ้มีกำลังใจขึ้นต่อ มีกำลังใจมีกำลังใจ โอ้ดีดีดีมีกำลังใจขึ้นมีกำลังใจขึ้นฟองสุดท้ายฟองสุดท้าย ฟองสุดท้ายอยู่ไหน เอาล่ะมันจะยากตรงนี้แหละฟองสุดท้ายเนี่ย จะหมดความอดทนแล้วนะ สี่สิบเก้าฟองเนี่ย เฮ้ย จะหมดความอดทนแล้วนะ หนูจะไม่ทนแล้วนะ เฮ้ยเจอแล้วฟองสุดท้ายอยู่ตรงนี้นี่เองรับแม่งจะมีอะไรปะวะไม่รับก้มหน้า ก้มหน้ารับ Congratulations you have found Easter egg แล้วก็ไม่มีอะไรใช่ไหม มีอะไรใช่ไหม กูไปแตงฟิงไม่มีอะไรใช่ไหม หลับตาก่อน เอาละนะฮะก็จบกันไปกับเกม Easter Egg Hunter นะครับชื่อแม่ง ชื่อแม่ง ก้ำกึ่งน่ารักก้ำกึ่งน่ากลัวนะครับแล้วก็ดูภาพอีกโอ้โห อ่าแล้วก็ไข่นี่ก็หาอย่างยากเลยนะครับไข่กูนะครับ <laughs> อันนะก็สำหรับเกมนี้นะครับเกมเกมอินดี้ครับผมไปหาโหลดได้นะครับซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะมีอะไรนะครับถ้าใครมาดู spoil แล้วนะฮะแบบมอนิเตอร์อย่างเงี้ยไม่ได้ไปหาไข่ข้างนอกก็นั่งหาไข่ในคอมเนี่ยแหละนะครับแล้วไข่ก็สีโคตรน่ากินเลยนะครับไข่ในเกมนะสี สีเหลืองอ่อยนะครับ <laughs> แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับเกม Easter Egg Hunter โดย Cat Am นะครับก็บ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายวิวหาเจอแล้ว ห้าสิบฟอง